อีอ๋อยมัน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 ส่วนกูซุมือได้นางกูยังบ่มา มันส่วนแต่กูมาเก็บเห็ด ไปส่วนนะแซมด้วยแม่ส่วนนะนางด้วยไปเก็บเห็ดกันอีกแล้วพี่น้องได้แน่แล้ว ผู้ตายขอโทษขออภัยหลายๆเอ้ย
เลยเลย
ซื้อของกินมาทั้งรถอืมนี่มันหลายนี่
ซื้อกินก็สร้างเขาซื้อก็บ่เฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้มันหวาน
คือมันถ้าถามแน่เป็นหยังคือมัน
เอามันขมวนได้ละแม่
บ่
<laughs>
มวนไหม
เอ้
หาบ่ได้ปานใดกับมวน
ย
ที่หลังซื้อซื้อนี่ให้มันมันหวาน
เออ
เฮ็ดแบบนี้จะมาเฮ็ดขาย
เออ
<laughs> จะไปว่าเขาขนาดว่าสร้างหวานหวานปกติอยู่ต้องไปบอกเขาหวานปกติ
บ่ซั่นที่สอว่ามันนั่น
จังซี่ล่ะมันบ่คืออันเฮาซื้อริมทางดอก
สั่งหลาย
อันนี้ในเซเว่นแล้วแต่เขาเฮ็ดให้เขาแล้ว
อืมในเซเว่นเขามีสูตรเขามันบ่คือริมทางดอก
อืม แมนแมนแมน
อีสีก็มักหลายเลี้ยงเก็บนี่แม่น
แม่บอกถือ แม่บอกถือมันเป็นสูตรเขานะแซ่บไปไปต้ม
มันเป็นสูตรเขาถ้าเฮาซื้อของริมทางนี่บ่ว่าปิ้งจอกปิ้งใจเขาเฮ็ดตามแซ่บนัวเฮาตามสมสั่งได้ ถ้าไปสั่งในห้างนี่แล้วโลดว่าแต่เผ็ดกับบ่เผ็ดเท่านั้น
คันว่านั่นก็เพชรจาง
นอก อืม
อันยังก็
เขาปั่นญี่ปุ่น
เขาบ้านก็เพชรจางแต่ว่าเขาบ่ให้กินเค็ม
เขาบ้านนี้เพิ่น อืม
เอาที่ไปป้าที่สามสิเนี่ยเว่ากันดูเอาหอดบ้านที่ได้แล้วแม
ไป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 มาสองปลาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้แน่เติบหนึ่งอยู่
่
ฮอดใจแล้วเนี่ย
บัดนี้
หอดบ้านนะสาวหอดบ้านนะสาว
อืม โอ้ยมาขี่ออกมาไก่แท้
บ้านเฮาบ้าน
เนาะ
เออขี่ออกมากลางถนนคักระวังเด้อลูก
เราจะขี่บ่มอง ขี่บ่แอบอ้าวเขาเกิดขับปกติเขา
อืม
หน้าเจ้าของยังจำบ่ได้
นี่บัดนี้สิไปอีกป้าหนึ่งจะเก็บเห็ดขม
นี่เดหอดบ้านนะนางแล้วเนี่ย
อย่างเออ
เดี๋ยวไปหอดป้าเห็ดเบิ่งเห็ดต่อกัน
ต้องอ่อยไป
จ้ะ
อย่างเจ้ากวดกวดเอาโลปลากันนะ
ธุระแว้งหน่อยบ่ายสงสัยสิได้เอารถไปล้างน้ำล่ะนี่มีแต่ขี้ตม
กลับมาน้องออยก็อาบน้ำอาบท่าไปโลด
ไปบูป้า จ้ะไปบูป้าเห็ด
คืออยากหลายได้
เอา
มาสอง
ซื้อดอก
คือสิฟ้าไปล่างแต่สิบ่อันไปอีกติจังว่า
เทีย เออ แต่ว่าเขาสิไปอีกมือใด
โอ้จะเป่าไปล่างได้
มันจะขี้ตมมันนี่ล้างอยู่บ้านติค่ะนะขี้ตมมันก่อรอเต็มไปเบิด
มันก็สายยางกับขี้พูดพูดออกโลด
เออเอาผู้ใดเฮาสิไปฝนคือสิตก
ค่อยล่าง
จะเพิ่งล่างเดี๋ยวไปอีกจัก
เต
เที่ยกันมันได้อยู่
โอ้ยแต่มันพากันมันคักเนาะ
เจ้าของล้างมันคักเนาะ
เออ น้องไหวก็ไปได้น้องไหวจะพาไปโลดอยากไปพวกเราสิไปซุกมือบ่
หาทำคลิปจังซั่นล่ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
เอาซุกมือนะ
พี่น้องเออ นี่ได้แน่แล้วนี่
มือได้
นี่ได้แน่แล้ว
ฝนสิตกบ่ล่ะนะแม่
ดอกงามคือมือนี้แม่
ตกกับว่าเป็นหยังมื้อนี้ดอกงามตุบปุบจิบจิบอยู่ <laughs> หาอยู่หากินอีสาน มันเป็นอีสานบ้านดงน้อยอีสานบ้านดงเว้งห้วยไส้จ้ะ ใช้สี โอ้สีมาโคกนี่ใช้เบิ่งดู โอ้ได้ดอกงามๆอยู่ตัวนี้ นี่จ้ะพี่น้องหาไปหามาก็ได้กินอยู่เด้อค่ะนี่ เห็นบ่ พ่ออีกบ่ลูก เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นี่แมันปลาเพกกับปลาอยู่ค่าอยู่น้ำกันเด้อค่ะเด้อคุณ พูดอะ ปลาเผ็ดกับปลาอยู่ค่ะ เจ้าของเจ้าของเพิ่นมันผายผู้เพิ่นกับบ่แพงดอกค่ะ พุ่น นี่น้องออยกระจายสู่ขนาดได้มันมวนมันว่ามันมวน
มันม่วนมาก
<laughs>
บ่เน้นได้แต่เน้นม่วนค่ะ
เออ บ่เด่นได้แต่เน้นมวน ได้หมองละสองดอกสามดอก
หาคอนเทนต์เนาะ
ย่างย่างครึ่งชั่วโมงจังพอสองดอก
ตืม <laughs> อ่านี่ละ นี่ละลูกเขาเอิ้นว่าความสุขตามธรรมชาติชีวิตบ้านเฮาอ่ะ เออสัมผัสซะ บ่ได้บ่ตั้งแต่ออกหม้อหกไปก็ไปเลยบ่ได้อยู่บ้านจัก
เฮ็ดงานอยู่สิบหกปี
เออ เออ กลับมาอยู่บ้านนี่แหละลูกธรรมศาสตร์หาอยู่หากินบ้านเฮาหน้าเฮ็ดก็หาเฮ็ดเนาะ พุดอะป้าเพกป้าหยัง
บ่ได้เฮ็ดไข่แท้
ไม่หยังผุนมนควักควักอยู่ผุนพี่น้องผุน <laughs> เออนี่แหละเฮ็ดไข่มันสิออกอยู่นี่แหละป้าจิกป้าหั่งยังซี่แหละเนี่ย
ก็บ่นหาเฮ็ดไข่ยังบ่มี
เนี่ย ผุน ผุน
หมุนไปซื่อๆดอกพี่น้อง
ผุนอะอีไหวก็ได้ <laughs> สายดูสายดูลำดวนสายตานี่ดู อืม
ตาข้อยก็มีสุอย่างสุแนวล่ะเคียงอยู่เคียงกิน
พูดอะ <laughs> อันนี้ข้องข่อย
ชีวิตคนอีสานบ้านเฮาหาเก็บเห็ดก็จั่งซี้ล่ะ
กับอีออย นี่แหละจ้ะมวนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมวน
เออบ่ได้ก็ม่วนมาหาคลิปหา
นี่แหละค่ะ เออ
คอนเทนต์ไปซั่นแหล้ว
ตามประสา ชีวิตบ้านเฮา อืม นะ มา
เที่ยวควบควบไปนี่ละมา
<laughs> มักหลายมักเก็บเห็ดหลาย
ไปน้องลงคลิปลงคลิป
โอ้ย
ยังนะเข้มพ่อติ
เออนั่น
เคลียร์เขาดีๆเด้อบางหันแตนบัดนี้สิแม่นงูได้บัดเนี่ย
นี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะแตนตอดกระพ้องกันแล่นกันกุ๊บเลยว่าหั่นนะ
แล้วยังว่าหาเห็ด นี่ล่ะน้องหอยม้ามือนั่นเพิ่นนางหาสาวน้ำยังสิล่ะจ้า
<laughs> เต้ เออไป นั่นแหละค่ะ
ไปมึงมาจังซี่ก็ไปจังซี่ไปไป
เดินป่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ชีวิตธรรมชาติ